การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ แอดไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีสิงห์นะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับกำลังจะโคจรย้ายเรือนจากในเรือนของภพมรณะของดวงชะตา เข้ามาสู่ในเรือนของภพสุภะของดวงชะตานะครับ ซึ่งดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ ก็มักจะให้คุณประโยชน์ดีๆกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์นี้เสมอๆนะครับ เมื่อทำการย้ายเรือนในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าเดิมทีนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ย จะมีคุณสมบัติอยู่2ส่วนนะครับ ก็คือมีคุณสมบัติในการที่ทำให้ชาวสิงห์เนี่ยนะครับ สามารถเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับ ได้เป็นอย่างดีในส่วนที่1 แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ในเดือนที่มาจากภพของมรณะนะครับ ของดวงชะตานั่นเอง นะครับ ดังนั้นพอพระพฤหัสนะครับ โคจรมาในอารมณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ ก็จะมีทั้งประโยชน์ดีๆกับเรื่องข้อเสียนะครับ ในบางส่วนนะครับที่มันจะเกิดขึ้นด้วยนั่นเองครับ พระพฤหัสเดิมทีนะครับ ที่เคยอยู่ในเรือนของภพมรณะเนี่ยของดวงชะตา ทำให้ว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับ ที่เคยมีบุตรหลานนะ รวมถึงบริวารนะครับ มีเกณฑ์ที่จะเหมือนห่างไกลกัน เช่นว่า บุตรหลานเรานะครับ ได้ไปเรียนที่ไกล เราต้องส่งเขาไปอยู่แดนไกลไปอยู่ที่ไกลทั้งต่างประเทศก็ได้นะครับ ทั้งที่ไกลจากเมืองเกิดของ ตัวสิงห์เองนะครับ ทำให้ว่าเป็นช่วงจังหวะห่างไกลกันนะ สักช่วงจังหวะหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้ขาดการติดต่อนะครับ ยังติดต่อกลับมาอยู่เรื่อยๆนะ เป็นช่วงจังหวะห่างไกลกันในช่วงจังหวะหนึ่ง อันนี้คือก่อนหน้าวันที่ 19 เมษายนนะครับ เรานับถอยหลังไป 1 ปีเต็มนะครับ อารมณ์ในส่วนนี้นะครับ คือส่วนที่1นะครับ ส่วนที่2คือว่าบุตรหลานของเรานะครับ บางทีมีเกณฑ์ที่จะต้องเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห่างไกลหรือว่าจะเจ็บป่วยเนี่ย ก็จะนำพาในเรื่องของความทุกข์ทางอารมณ์นะครับ ทำให้เรานั้นเป็นห่วงเป็นใย ลูกหลานนะครับ ของเราเนี่ยนะครับ มากเป็นพิเศษด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนที่1นะ ทีนี้นะครับ พอดาวนะ โคจรกลับเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็คือว่าจากในเรือนของภพมรณะ มาอยู่ในเรือนของภพสุภะนะครับ ของดวงชะตานะ นั่นก็ทำให้ว่าตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน ปี 2566 เป็นต้นไป นะครับ ลูกหลานนะครับบุตรหลานของเราที่เราเคยส่งเขาไปเรียนในที่ไกลๆนะครับส่งที่เป็นที่ต่างแดนเนี่ย เราเป็นห่วงเขาแหละนะว่าที่ผ่านมาจะดูแลตัวเองได้ไหมจะตั้งตัวตั้งตนได้ไหมนะครับก็ต้องตอบว่า เป็นเหตุดีนะครับเป็นเรื่องดีที่บุตรบริวารของเรานะครับจะส่งข่าวคราวกลับมาแล้วว่านะครับเขานั้นได้สำเร็จนะครับทั้งสำเร็จทางด้านการศึกษาบางทีได้เกรดดีนะครับได้เกรดเฉลี่ยดี อย่างนี้นะครับจนทำให้เขาอยากที่จะ เริ่มต้นใหม่นะเช่นว่าเรียนต่อนะสมมติจบตรีก็จะเรียนต่อโทจบโทก็จะ ต่อด็อกเตอร์ต่อไปอารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับนั่นเขาเรียกว่าการศึกษานะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านการศึกษาของบริวารนะครับจะมีการเริ่มต้นอะไรมาใหม่เกิดขึ้น รวมถึงว่า ชาวลัคนาราศีสิงห์เองเนี่ยนะครับตัวของเราเองเนี่ยแหละนะถ้าอยากจะเรียนต่อเพิ่มเพื่อเอามา เหมือนเอามาใช้ในการทำงานนะของบริษัทนะครับมาเพิ่มเงินเดือนมาเพิ่มรายได้เนี่ยปีนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่ายังเป็นปีโอกาสทองนะที่พระพฤหัสโคจรขึ้นมานะครับทำให้ชาวสิงห์สามารถกลับไปเริ่มเรียนนะครับนะได้เป็นอย่างดีอย่างที่ผ่านมาถ้าใครแบบ ห่างหายไปนะจากการศึกษานะครับจากการเรียนไม่จบบ้างอะไรบ้างมีบางกลุ่มบุคคลไงนะปีนี้กลับมาลงใหม่มาลุยใหม่มาเรียนใหม่นะครับก็นับว่าเป็นเรื่องดีนะ เราเองเนี่ยครับไปเรียนปุ๊บนะครับวุฒิการศึกษาบางคน เครียดไงว่าจะเอามาใช้เสริมต่อนะครับ เพิ่มรายได้เงินเดือนได้ไหมนะตอบว่าได้นะได้เป็นอย่างดีเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่าดาวเจ้าเรือนของพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรมาอยู่ในเรือนของภพสุภะไง สุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญนะครับการเริ่มต้นของความเจริญอะไรต่างๆการเริ่มต้นอย่างต่างประเทศก็ได้นะ รับรองได้ว่าไปเรียนมาแล้วเนี่ยเอามาต่อยอดนะครับในเนื้องานในการทำงานได้นะอย่างเช่นจบตรีมาไปต่อโทเงินเดือนก็ขึ้นจบโทไปต่อด็อกเตอร์เงินเดือนก็ขึ้นอารมณ์ประมาณในลักษณะแบบนี้นะครับบางคนอยากจบมาเรียนจบมาแล้วปุ๊บอยากจะเป็นครูบาอาจารย์นะก็สามารถทำได้ไงเพราะนั้นความโดดเด่นนะครับของปี 2566 กลุ่มสายอาชีพหมอแพทย์ครูบาอาจารย์นำเข้าส่งออกนะ อารมณ์ประมาณแบบนี้นะครับถือว่าจะรุ่งเรืองขึ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะถ้าใครอยู่ในช่วงจังหวะแบบนี้ประกอบสัมมาอาชีพแบบนี้นะรับรองได้ว่าปี 2566 จะเป็นปีทองที่เราจะสามารถก่อร่างสร้างตัวนะครับได้เป็นอย่างดี ทีนี้เนี่ยนะครับ มันมาจากเรื่องของมรณะส่วนหนึ่งถูกไหม มรณะปุตตะสุภะนะครับอารมณ์ประมาณนี้ก็คือว่าถ้าสมมุติว่านะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ทำงานอะไรอยู่ก็ตามนะฮะ อยากจะทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับอยากทำธุรกิจเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีเกณฑ์แหละนะปรับจะเอามรดกนะที่มันเป็นที่รกร้างว่างเปล่าจะเอาบ้านเก่าอะไรต่างๆนานานะจะเอาสิ่งที่เคยทำลงไปแล้วไม่สำเร็จนะกลับมาทำใหม่ นะถ้าเอาเป็นสิ่งที่เคยทำไปแล้วนะกลับมาทำใหม่รับรองว่าดีนะนี่คือส่วนที่หนึ่งจะ พัฒนาที่ดินนะครับให้มันเกิดแบบว่ามีสิ่งก่อสร้างมีสิ่งปลูกสร้างอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันใช้ประโยชน์ได้นะอย่างที่ดินเปล่าเนี่ยเอามาปลูกผักเนี่ยนะครับปลูกผักสุขภาพเนี่ยดีนะเอามาทำเปิดโรงงานทำอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเฉพาะได้เฉพาะทางที่เรารู้ชัดจัดเจนนะเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นน่ะดีนะ จะเอามาทำให้แบบว่าจะมาปลูกอาคารบ้านเรือนอยู่หรือว่าทำให้มันหารายได้ได้อย่างเงี้ยดีนะครับเรียกได้ว่านำของเก่ากลับมาทำใหม่นะครับดีทั้งสิ้นนะเอาสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์อะนะนำกลับมาทำใหม่นะดีทั้งสิ้นนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะเพราะนั้นจะมีแต่เรื่องดีๆนั้นกลับเข้ามานะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ยนะครับบริวารนะนำพาความสุขใจนำพาความเจริญต่างๆกลับเข้ามาให้ไงอย่างที่บอกว่าถ้าเขาดีแล้วเนี่ยเขาก็ส่งเงินส่งทองนะกลับเข้ามาให้เราได้เรื่อยๆนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในรอบด้านนะในทุกๆด้านนะครับเพราะดาวพฤหัสเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะไปตกในช่องเสียก็ยังนำเรื่องดีๆกลับเข้ามาให้เลยนะเหมือนเพชรอะตกที่ไหนยังไงก็เป็นเพชรแค่ว่ามีช่องจังหวะวาวบ้างไม่วาวบ้างตอนนั้นเองนะที่ผ่านมานะแต่ตอนนี้นะครับหลายๆอย่างนั้นมันกลับมาดีทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วนั่นเองครับ ทีนี้นะครับในส่วนของ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับที่บอกว่าให้โทษนะให้โทษจากในเรื่องของอะไรล่ะนะอย่างสมมติว่า ชาวสิงห์เนี่ย ที่ผ่านมามีคู่อยู่แล้วนะสมมติมีคู่อยู่แล้ว บังเอิญเนี่ยนะครับมีคนมาแอบชอบก็ได้ นะจากการที่เรามีคู่อยู่แล้วนะ มีคนมาแอบชอบก็ได้นะมันก่อเกิดปัญหา ลับๆเกิดขึ้นถูกไหม พอเข้าสู่ปี 2566 นี้นะเรียกได้ว่า หลายๆอย่าง ที่มันเคยเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คนที่มาแอบชอบแอบรักอะไรนะคนใหม่ๆที่มันมีเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะจากไปนะจะหายไปนะปัญหาความวุ่นวายตรงนั้นมันก็จะจบลงไปนะถ้าเราแบบปล่อยวางไปนะครับ ในเรื่องของความรักของความรู้สึกก็จะดีขึ้นด้วยนะก็จะดีขึ้นด้วยแต่ถ้าว่าใครปล่อยให้ ลุกลามนะปล่อยให้ลุกลามนะครับ คือเห็นมรณะเข้ามาในภพสุภะอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะต้องระมัดระวังแล้วแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะมาก่อปัญหาใหม่ให้เราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับรวมถึงว่า บางคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีปัญหากับทางด้านของ ลูกน้องอ่ะลูกน้องลูกจ้างลูกหลานๆนะบางทีมีปัญหาเรื่องมรดกตกทอดกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่เปรียบเทียบนะ พอเข้ามาสู่ปี 2566 เราเคยคิดว่ามันจบไปแล้วเดี๋ยวเขากลับมาเอาใหม่นะลุยใหม่สร้างความปวดหัวให้เราใหม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นข้อเสียตรงเนี้ยนะมันก็จะมีเข้ามาถึงตัวด้วยนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับก็อย่าลืมเติมบุญเติมกุศลนะให้ดวงชะตานะครับจะได้ไม่มีใครมาสร้างเพศภัยอันตรายร้ายแรงให้กับดวงชะตานี้ได้นั่นเองนะครับในปี 2566 นี้มรณะเนี่ยนะครับมาจากพระพฤหัสถูกไหมมาอยู่ในเดือนของภพสุภะนะก็จะต้องระมัดระวังแล้วแหละนะครับในเรื่องสุขภาพนะ ทั้งของทั้งสามีนะคู่ครองคนรักของเราคนในครอบครัวของเราเครือญาติของเราเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยปีนี้นะปี66เนี่ยจะได้ยินข่าวแล้วว่าสมมติอันนี้เฉพาะสำหรับผู้สูงอายุนะ ว่าพี่น้องที่อยู่ด้วยกันมายาวๆนานๆเนี่ยเห็นมีเกณฑ์เหตุนะได้ล้มป่วยกันบ้างนะอารมณ์ประมาณนี้นั่นเองนะครับแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนเครียดนะ ต้องคอยดูแลนะครับคนในครอบครัวเพิ่มเติมรวมถึงว่า ต้องคอยดูแลถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าใครจะป่วยนะที่ผ่านมาต้องมีแสดงออกแล้วนะครับแล้วก็คอยดูแลเขามากขึ้นใกล้ชิดมากขึ้นอย่าปล่อยให้อยู่คนเดียวเนี่ยบางทีผู้สูงอายุเนี่ยปล่อยให้อยู่คนเดียวนะถ้าปีนี้เป็นญาติเราเป็นคนในครอบครัวของเราอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับถ้าเราเป็นชาวสิงห์นะมีพ่อแม่เป็น ใครเจ็บป่วยอยู่นะปีนี้นะครับต้องคอยหันกลับไป มองดูคอยหันกลับไปป้องกันภัยนะครับในส่วนที่มันจะเกิดเหตุไม่ดีได้นะครับ จะได้เป็นบุญกตัญญูนะเกื้อหนุนให้ชาวสิงห์นั้นกลับมาเจริญรุ่งเรืองได้อีกครั้งหนึ่งเลยครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์มาช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีปัดเป่าเรื่องร้ายหนุนนำเรื่องดีตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ